รักนี้สีอะไร วันนี้เป็นความรักของพี่สาวที่ห่วงใยน้องชาย ชื่อเรื่องว่ารวยแต่ไม่คุ้ม เรื่องมีอยู่ว่า น้องชายของลูกมีอาชีพขายส่งสุราและเบียร์รายใหญ่ประจำจังหวัด เป็นถึงระดับหัวหน้าฝ่ายขายของบริษัทเบียร์ชื่อดัง ลูกบอกให้เขาเลิกอาชีพนี้หลายครั้ง เพราะเป็นห่วงเขาว่าจะต้องไปรับกรรมในมหานรกแต่น้องชายบอกว่าเขาอายุมากแล้ว ถ้าไม่ทำอาชีพนี้จะให้ไปทำอะไร ปัจจุบันชีวิตของน้องชายยังคงอยู่ในช่วงขาขึ้น ธุรกิจค้าน้ำเมาที่ทำอยู่ก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า สร้างกำไรให้เป็นกอบเป็นกำ น้องชายของลูก ทั้งที่ประกอบมิจฉาอาชีวะ แต่กลับมีชีวิตที่ดีวันดีคืน เป็นเพราะบุพกรรมใด ลูกจะช่วยให้เขาเลิกขายน้ำเมาได้อย่างไร คนที่ขายน้ำเมาแต่ก็มีฐานะร่ำรวยเช่นนี้ ควรจะเป็นกัลยาณมิตรให้เขาอย่างไรดีคะ มาฟังคำตอบจากคุณครูแม่ใหญ่ น้องชายของลูกขายน้ำเมาแต่รวยวันรวยคืน ก็เพราะทานในอดีตที่ทำไว้มาส่งผล เพราะเมื่อทำบุญแล้วไม่ได้อธิษฐานจิตล้อมกรอบเอาไว้ จึงทำให้พลัดมาประกอบมิจฉาวนิชา ก็จะมีวิบากกรรมไปมหานรก การจะเป็นกัลยาณมิตรให้ผู้ค้าน้ำเมาแล้วร่ำรวยนั้นก็ไม่ใช่ง่ายๆ เพราะเขายังไม่เห็นโทษภัยทั้งในปัจจุบันและก็ในอบาย ตลอดจนภัยในสังสารวัฏ เขาเห็นแต่เม็ดเงิน และก็กำลังเพลินกับการลงทุนต่างๆ แต่เพลินในโลกมนุษย์ไม่กี่ปี พอหมดเวลาก็จะถูกริบหมดเลย แล้วไปอบาย ตอนเป็นมนุษย์เขาเรียกว่าท่าน แต่ถ้าเป็นอดีตมนุษย์เขาเรียกอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเป็นน้องชายเราหรือใครก็ตาม เราก็ควรจะแนะนำเขาไปตามที่ได้ศึกษามา ด้วยใจที่เยือกเย็นแล้วก็อดทน พูดไปบ่อยๆเถอะ ถึงแม้ว่าเขาไม่อยากฟังก็ตาม พูดไปเรื่อยๆ สักวันหนึ่ง เมื่อบุญเก่าของเขาตามมาทัน ก็จะโปรดได้ จะทำให้เขาได้คิดแล้วก็คิดได้ เป็นคำตอบของคุณครูแม่ใหญ่ ในโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยานะคะ จะเห็นได้ว่าการทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรนั้น เป็นสิ่งที่สำคัญ ต้องทำด้วยความตั้งใจจริง มุ่งมั่น อดทน เมตตาแล้วก็ปรารถนาดีแบบต่อเนื่อง ขออนุโมทนาบุญกับเรื่องราวจากทางบ้านค่ะ